สวัสดีค่ะ ตรงที่ยายวันอยู่นี้ก็จะเป็นบ้านหัวโละนะคะเนาะ เมื่อวานนี้เกิดน้ำป่าไหลหลากนะคะ ข้ามทางมานะคะ ทุกคนเนาะ นี่ ข้ามทางมาเลยนะคะ ข้ามทางมาเลยนะคะนี่ นี่เป็นน้ำชลประทานนะคะ ทุกคน เนาะคิดว่ามันเป็นน้ำป่านะคะ เมื่อวานนี้ข้ามทางมาฟากนี้เลยนะคะ ที่ยายวันอยู่นี่จะเป็นบ้านหัวโละนะคะ สองข้างทางนี้ชาวบ้านก็กำลังจะ เอากระสอบทรายมาขั้นนะคะ เพราะว่าบ้านที่อยู่ข้างทางนี้ พอดีมันไม่ล้นไปฟากนู้นนะยายวันคิดว่าเนาะฟากนู้นคงสูงไปมันมันก็ล้นมาฟากนี้นะคะนี่ นะคะ สองข้างทางมีแต่กระสอบทรายนะคะ ชาวบ้านกำลังช่วยกันอยู่เนาะ อันนี้ตรงบ้านหัวโละนะคะ น้ำชลประทานสูงนะคะ